ฝึกสะกดและอ่านคำที่มีหอนำรอเรือ อ่านตามครูนะคะ หอรออีหรี หอรออีหรี หอรออูหรู หอรออูหรู หอรออาหรา หอรออาหรา หอรอเอเหร หอรอเอเหร หอรออหรอ หอรออหรอ หอรออือหรือ หอรออือหรือ หอรอเออเหรอ หอรอเออเหรอ หอรออีหรีไม้เอกรี หอรออีหรีไม้เอกรี หอรออะบอรับ หอรออะบอรับ หอรออีดอรีด หอรออีดอรีด หอรอไอไหลไม้เอกไหร หอรอไอไหลไม้เอกไหร หอรอเออเหรอไม้เอกเรอ หอรอเออเหรอไม้เอกเรอ หอรออกอรอก หอรออกอรอก หอรออยหรอยไม้เอกรอย หอรออยหรอยไม้เอกรอย ต่อไปฝึกอ่านเป็นคำนะคะ อ่านตามครูนะคะ หรี หรี หรู หรู หรา หรา เหร เหร หรอ หรอ หรือ หรือ เหรอ เหรอ รี รี รับ รับ รีด รีด ไร ไร เรอ เรอ รอก รอก รอย รอย